รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับและก็สองวิธีในการติดต่อกับรายการของเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับวันนั้นเนี่ยเราเชิญผู้บริหารจากทาง แคท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนมาคุยกับเราด้วยนะครับคำถามเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคำถามถามว่าข้อใดคือบริการโทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของ แคท สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการมีโทรศัพท์พื้นฐานโดยไม่ต้องลงทุนซื้อตู้สาขาระหว่างข้อหนึ่ง แคท ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือข้อสอง แคท Hosted พี บี เอ็กซ์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองครับ แคท Hosted พี บี เอ็กซ์ เป็นบริการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตของ แคท สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการมีโทรศัพท์พื้นฐานโดยไม่ต้องลงทุนซื้อตู้สาขานะครับคำตอบข้อสองจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับมีคนเก่งและผู้โชคดีจำนวนแปดท่านดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่แปดเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเที่ยวหัวหินฉบับสมบูรณ์ได้แก่คุณสมพงษ์บุญธรรมจินดาครับรางวัลที่เจ็ดครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องทำกำไร พันเปอร์เซ็นต์ ด้วยหุ้น turnaround โดยดร.สุรศักดิ์นะครับท่านที่ได้รับรางวัลที่เจ็ดได้แก่คุณวิรัตคงเจริญสมบัตินะครับได้รางวัลที่เจ็ดนะครับส่วนรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้า และหกครับเป็นหมอนผ้าห่มไมฮักจากทาง แคท มูลค่าห้าร้อยเก้าสิบ บาทจากทาง แคท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะครับห้ารางวัลห้าท่านได้แก่คุณพัฒสรวานิชเจริญคุณชาญชิตเจนภูมิใจ คุณเอกชัยเจนวรกุลชัยคุณพันธิพาเที่ยงวิบูลย์วงศ์และคุณธนพัฒน์สิทธิพรอนันต์นะครับทั้งห้าท่านนี้ได้รับหมอนผ้าห่มไมฮักจากทางแคท กสทโทรคมนาคมมูลค่าห้า ร้อยเก้าสิบ บาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเป็น gift voucher ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเป็นบ้านพักบ้านโดมจูเนียร์สองวันหนึ่งคืน พร้อมอาหารเช้าสำหรับสองท่าน พร้อมกิจกรรมเครื่องเล่นและสวนน้ำณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ มูลค่า สี่พัน บาทได้แก่ คุณสรัญญาเรืองวิชยกุล คุณสรัญญาเรืองวิชยกุล ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ gift voucher มูลค่า สี่พัน บาท จากทางเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้ง แปด ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีนะครับ ส่วนท่านที่พลาดรางวัลเอาไว้ลุ้นกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ไปติดตามดูเทรนด์แนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราประจำเดือนนี้ เดือนมีนาคม ในมุมมองจากทางบลจ.กรุงไทย ผมเชิญท่านผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายลงทุนตราสารทุนบลจ.กรุงไทยคุณยืนยงเทพจำนงให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณยืนยงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราคึกคักหวือหวาตั้งแต่ต้นเดือนเลยสำหรับเดือนมีนาคมนะครับเอจะค่อนข้างสดใสไปตลอดทั้งเดือนไหมครับเนี่ย
ครับ ครับผม คือด้วยความที่ตลาดอาจจะมีความคาดหวังว่า สติมูลัส ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำลง หรือมาตรการต่างๆที่จะออกมาเนี่ย น่าจะเป็น benefit กับตลาดหุ้น ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวมารับค่อนข้างที่จะล่วงหน้าแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เกรงว่าภายหลังจากข่าวที่มันออกมาจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นออกมาได้ครับผม
ตอนนี้ดัชนีขึ้นมาล่วงหน้ารับข่าวดีล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม แล้วก็เงิน
ก็เกรงว่าพอมีข่าวจริงเกิดอาจจะเกิด sell on fact นะ
ใช่ครับผม
ดัชนีอาจจะปรับลดลงมาได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
ใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าเดือนมีนาคมเนี่ยครึ่งเดือนแรกหุ้นอาจจะขึ้นแต่ครึ่งเดือนหลังหุ้นอาจจะลงครับ
ครับ ครับ คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณยุทธนา
งั้นขอกรอบการเคลื่อนไหวแนวต้านแนวรับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเดือนมีนาคมหน่อยครับคุณยืนยงครับ
คือแนวด้านบนนะฮะ แนวต้านข้างบนเนี่ยให้ไว้ค่อนข้างต่ำนะฮะ คือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็คือว่า
พันสามร้อยเจ็ดสิบ เป็นแนวต้านด้านบนนะครับ
ครับผม อัพไซด์ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะนักนะฮะในขณะที่ด้านล่างเนี่ยอาจจะ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ครับผม
พันสามร้อย ถ้วนๆเป็นแนวรับด้านล่างนะครับ
ครับผม
ส่วนแนวต้านด้านบน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ
ครับผม
อะไรที่มาดึงทำให้คิดว่าในเดือนนี้หุ้นอาจจะไม่แตะไปทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ล่ะครับคุณยืนยงครับ
คือผมว่าตัว fundamental ของเขาล้วนๆเนี่ยมันดูยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะฮะ อย่างตัวบ้านเราเอง
อืม
เศรษฐกิจบ้านเราเองก็ไม่ค่อยได้มีสัญญาณด้านบวกเท่าไหร่นักนะฮะ อย่าง export เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะบวกหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ครับ ครับเอาละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมองว่าตลาดหุ้นบ้านเราเดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับอาจจะเต็มไปด้วยความผันผวนนะครับ
ครับผม ครับ
จะเป็นคล้ายๆม้าตีนต้นขึ้นเดือนแรกเนี่ยอาจจะหวือหวาคึกคักนะครับแต่พอข่าวจริงเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาอาจจะเกิด
ครับ
sell on fact ก็ได้ฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนอาจจะมีการปรับลดลงก็เลยมองกรอบแนวต้านด้านบนไว้ที่
อย่าง
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดกรอบแนวรับด้านล่างไว้ที่
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อย จุดนะ
ครับ
เอาละครับคงต้องมาสรุปแล้วครับว่า แนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมีนาคมแยกเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นปัจจัยบวกปัจจัยหนุนกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยลบนะครับ ขอฝั่งที่เป็นปัจจัยบวกซะก่อนครับ อะไรจะเป็นปัจจัยบวกที่หนุนตลาดหุ้นบ้านเราบ้าง มีสักกี่เรื่องแล้วก็มีอะไรบ้างครับ คุณยืนยงครับ
ปัจจัยบวกหลักๆก็คงเป็นเรื่องของสภาพคล่องในตลาดการเงินที่ยังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะไปแสวงหาผลตอบแทนที่มากขึ้น แล้วก็อาจจะ take risk ได้มากขึ้น ตัวการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับเม็ดเงินลงทุนนั้นนะครับ
ครับ
อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นราคาน้ำมันอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับนักลงทุนอาจจะเริ่มมองเห็นว่า downside ของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะต่ำแล้วก็หุ้นในกลุ่ม Energy จากที่เคย underweight หรือ under own กันมาในช่วงปีที่ผ่านมาทั้งปีเลยเนี่ยก็จะเริ่มมีการทยอยเข้ามาสะสมนะครับ
อื ม ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งหลังจากที่ประกาศผลประกอบการที่เพิ่งผ่านมานะฮะอาจจะเป็นช่วงฤดูกาลของการประกาศจ่ายเงินปันผลนะฮะ
อืม
หุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ยยังให้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลค่อนข้างที่จะสูงดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลที่สูงเนี่ยมันก็จะมารองรับ
ครับ
downside risk ของนักลงทุนที่จะมาซื้อหุ้น dividend ในช่วงนี้ครับผม
ครับ นี่คือ สาม ปัจจัยบวกหลักๆนะครับ
ครับ
ที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเรา หนึ่ง ก็คือสภาพคล่องในตลาดหุ้นตลาดเงินทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสที่เงินจะไหลเข้ามาต่อนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นอาจจะได้รับอานิสงส์จากเงินไหลเข้าด้วยนะครับ
ครับผม
ประเด็นที่สองก็คือราคาน้ำมันมีโอกาสฟื้นตัวได้ในระยะสั้นๆนะครับ
ครับผม
ราคาน้ำมันฟื้นหุ้นในกลุ่มพลังงานฟื้นก็มีโอกาสจะดันดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราให้ปรับเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัจจัยบวกประการที่สามก็คือเรื่องของการเตรียมจะประกาศจ่ายเงินปันผล เนื่องจากตามสถิติเนี่ยหุ้นที่จ่ายเงินปันผลดีๆ แล้วก็อยู่ในช่วงเตรียมจะประกาศจ่ายเงินปันผลหุ้นจะขึ้นรอก่อนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
อ่านี่คือสามตัวแปรเชิงบวกปัจจัยหนุนที่มีต่อตลาดหุ้นนะครับขอข้ามฟากไปดูปัจจัยฉุดบ้าง
ครับ
จะมีสักกี่ข้อแล้วก็มีอะไรบ้างครับ คุณยืนยงครับ
จะเป็น external factor ซะเป็นหลักเหมือนกันนะครับคือว่า
เป็นปัจจัยภายนอกเป็นหลักแหละครับ
ใช่ก็อย่างในช่วงที่ผ่านมานะต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเริ่มมีความกลัวว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยอาจจะชะลอตัวไม่ว่าจะเป็นบ้างก็ว่าอาจจะเป็น hard landing หรือ soft landing ก็ตามมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจในภูมิภาคเราด้วยนะในภาคการส่งออกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เติบโตดังที่หวังนะครับปัจจัยลบก็คือตัว
อืม
fundamental เนี่ยอาจจะไม่ได้ support การปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นเท่าไหร่นักนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเปราะบางอาจจะมีแรง
ครับ
take profit ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผม
อืม ครับ
แล้วก็ new money เนี่ยคือเม็ดเงินใหม่เนี่ยจริงๆที่จะเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่าโอเคเราอาจจะเห็นหุ้นขึ้นสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ใช่ว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยจะได้กำไรกันหมดนะบางคนอาจจะเจ็บตัวกลับไปด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีลักษณะของการขายหุ้น
อืม
mid small cap ซึ่งเคย outperform ตลาดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กลับเข้ามาเล่นหุ้น big cap ในช่วงนี้นะฮะทำให้นักลงทุนที่มีการลงทุนในหุ้น mid small ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวได้บ้างนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยลบตัวที่สองนะครับ เรื่องของพื้นฐานเศรษฐกิจ
ครับผม
แล้วก็พื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยหลายต่อหลายบริษัทเนี่ยยังคงไม่ค่อยเข้มแข็ง
ซึ่งมันอาจ ครับ มันยังไม่ support การปรับตัวขึ้นใช่ครับ
ยังตามไม่ทันราคาหุ้นนะครับ เอาเป็นว่าปัจจัยลบหลักๆจะมีสองเรื่องนะครับ
ครับ
อ่า เป็นปัจจัยภายนอกหนึ่ง ปัจจัยภายในซะหนึ่ง
ครับ
ภายนอกก็คือเรื่องเศรษฐกิจจีนยังน่าเป็นห่วง
ครับ
ปัจจัยภายในก็คือพื้นฐานเศรษฐกิจบ้านเรา แล้วก็พื้นฐานบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราบางกลุ่มอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผม
ขยับมาดูนะครับ ในมุมมองของบลจ.กรุงไทย ถ้าสภาพตลาดเป็นแบบนี้ในเดือนมีนาคมนะครับ
ครับ
การลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย เราจะกำหนดกลยุทธ์ควรจะใช้ตำราไหน งัดออกมาใช้ในสภาวะแบบนี้ดีครับ คุณยืนยงครับ
ก็อาจจะมีลักษณะของการทำ sector rotation นะ ก็คือการปรับ sector ในการลงทุนนะ อย่าง สาม sector ใหญ่ซึ่ง underperform ในช่วงปีที่ผ่านมานะ อย่าง sector อย่าง
ครับ
energy bank หรือ ไอ ซี ที ก็ตามซึ่งมีข่าวค่อนข้างที่จะลบในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
สาม sector เนี้ยปรากฏว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเมื่อเปรียบเทียบกับภาพรวมของตลาดหุ้นทั้งตลาดนะครับ ก็ปรากฏว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่ยังถูกอยู่
ครับ ราคาถูกเนื่องจากลงมาเยอะแล้ว สาม กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มพลังงาน
ใช่
กลุ่มธนาคาร
กลุ่ม
และก็กลุ่ม ไอ ซี ที
ครับผมทีนี้เนี่ยด้วยความที่อย่างที่เรียนนะครับ
อ่า
ก็คือเป็นฤดูกาลของการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
sector ซึ่งมีการปรับปนเข้ามา
ครับ
ลงทุนได้นะประกอบกับเม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเริ่มไหลเข้ามาเหมือนกันนะครับผมงั้นสาม
อืม ครับ
sector ซึ่งเป็น sector ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะ outperform ตลาดได้
ครับ เมื่อกี้บอกว่ามีอยู่ สาม กลุ่มที่ราคามันปรับลดลงมาเยอะแล้วและน่าสนใจ
ครับ
สาม กลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มพลังงาน สอง กลุ่มธนาคาร และ สามกลุ่ม
ครับ
ไอ ซี ที ผมมีข้อแย้ง
ครับ
อย่างพลังงานเนี่ยลงมาแยะก็จริงนะ
ครับผม
แต่ราคาน้ำมันมันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้
ครับ
โอกาสจะเด้งก็ใช่ แต่อาจจะเป็นระยะสั้นๆก็ได้ และทำไมยังมองว่าพลังงานยังน่าสนใจล่ะครับคุณยืนยง
คือผมมองอย่างนี้นะครับคุณยุทธนา คือด้วยความที่เป็น sector ซึ่ง underperform มากในช่วงปีที่ผ่านมา
อ่า
ฉะนั้นนักลงทุนเนี่ย under own ก็คือหมายถึงว่าไม่ค่อยมีกัน แต่ว่าด้วยความที่เขาเองเนี่ยเป็น sector ใหญ่
ครับ
นะครับผม การที่จะไม่มีเลยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในขณะที่นักลงทุนอาจจะเริ่มเห็น
<chuckles>
downside ของราคาน้ำมันไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเริ่มกลับเข้ามาลงทุนได้ครับผมประกอบกับตัวอัตราการจ่ายเงินปันผลก็ยังค่อนข้างที่จะยังโอเคอยู่ในหุ้นหลายๆตัวนะครับผม
อ่า ครับ มีเงินปันผลค้ำอยู่ด้วยสำหรับพลังงานหลายๆตัวนะครับก็ยังยืนยันว่าถึงเวลาที่ควรจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาได้อีกบ้างสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงาน
ครับ ครับคือ ครับผม แต่อาจจะไม่ถึงกับ overweight มากนะฮะครับผม
อ่า เนื่องจากราคามันลดลงมาแล้ว ราคาน้ำมันก็คงจะลงต่ำกว่านี้ได้ไม่เยอะหรอก
ใช่
แถมเงินปันผลบางบริษัทยังสวยด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ก็เลยแนะนำให้ดูหุ้นพลังงานบางตัว แล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาได้บ้างนะครับ
ครับผม
เอาละครับ นี่คือพลังงาน แล้วสำหรับธนาคารล่ะ ธนาคารเนี่ยแนวโน้มมันกลับมาสดใสแล้วเหรอครับ
คือธนาคารเนี่ยดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่า การปรับขึ้นของ เอ็น พี แอล เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มยังปรับตัวขึ้นได้อีกนะฮะแต่ว่า
นั่นน่ะสิ
ดูหลายๆเสียงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าน่าจะ peak ช่วงไตรมาสที่สี่ปีนี้
ไตรมาสสี่ปีนี้จะทำไมครับ
นะครับ น่าจะพบจุด peak ของ เอ็น พี แอล ในระบบธนาคาร
เอ็น พี แอล ในระบบธนาคารไทยน่าจะสูงสุดในไตรมาสสี่ปีนี้
ครับผม
อ่ะแล้วไปซื้อหลังจากนั้นไม่ดีเหรอครับ
แต่ด้วยความที่มัน underperform มานานนะครับผมแล้วก็เป็นหุ้นที่
อ๋อ
under own ด้วยคือช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะกลัวเรื่องของ เอ็น พี แอล ของบริษัทขนาดใหญ่นะซึ่งอาจจะกระทบต่อ bottom line ของธนาคารบางธนาคาร
แรงเทขายกลุ่มธนาคารก็เลยออกมาเยอะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่ ใช่แต่ทีนี้เนี่ยมาดูจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆธนาคารเนี่ยเทรดต่ำกว่า book นะครับแล้วก็ยังให้เงินปันผลในเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ up
ครับ
ซึ่งก็ถือว่ามากสำหรับ sector นี้แล้วนะครับผม
อ่าสภาพพอๆกับพลังงานนะสำหรับธนาคารนะครับ
ครับ ครับคือ
อ้าว แล้วสำหรับ ไอ ซี ที เป็นไง
ไอ ซี ที เนี่ยคือโอเคมันก็ดูเหมือนว่าการแข่งขันมันจะสูงขึ้น
เออ ใช่
แต่บริษัทบางบริษัทเนี่ยฐานะการเงินเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งก็น่าที่จะสามารถจ่ายเงินปันผลได้ในอัตราที่ค่อนข้างสูงได้อยู่ฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงหลังประกาศผลประกอบการแล้วเนี่ยช่วงถัดจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของการประกาศจ่ายเงินปันผล
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นนะนี่เรามองกันแค่เดือนมีนาแล้วกันนะครับน่าจะ
ครับ
outperform ตลาดได้ด้วย สองสาม sector นี้ครับผม
อ่า นะ เพราะฉะนั้นยังยืนยันว่ากลุ่มพลังงาน กลุ่มธนาคาร และ ไอ ซี ที บางตัวเนี่ยยังน่าสนใจใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะเราพูดถึงการลงทุนเฉพาะเดือนมีนาคมนะ
ครับครับ
นะ พูดให้มันสั้นๆ ก็คือว่าหาโอกาสที่จะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน สาม กลุ่มนี้ได้บางตัวได้นะครับ
ครับผม
อ่าพลังงานธนาคารและ ไอ ซี ที นะครับ ไปถึงกลุ่มที่
ครับ
เอ๊ะ มันน่าจะลดน้ำหนักลงบ้าง หรือน่าจะแค่เทรดดิ้งเนี่ย เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ คุณยืนยง
ตอนนี้ตลาดเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างที่จะเป็นตลาดของการ trading มากนะคุณยุทธนาอย่างที่ผมเรียนนะฮะคือว่า
ครับ
upside เราก็ไม่ได้ว่ามองเยอะ
เออ
ฉะนั้นการปรับตัวตลอดระยะเวลาของการปรับตัวขึ้นของตลาดเนี่ยก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรสลับเป็นระยะได้สำหรับกลุ่มที่อาจจะ
ครับ
underperform ตลาดและกันในช่วงเดือนมีนาเนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้น
ครับ
mid small cap ซึ่งมีการถือครองของนักลงทุนสถาบันค่อนข้างที่จะมากในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ครับ ฉะนั้นตกลงมีกลุ่มไหนบ้างที่อาจจะต้องลดน้ำหนักลงมาในช่วงเดือนนี้ครับ
ไม่ถึงกับต้องลดนะฮะคือว่าผมให้ระมัดระวังแล้วกันก็กลุ่ม
ครับ
รับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างแล้วก็กลุ่ม
ครับ
transportation
ผมสรุปสั้นๆ อย่างนี้แล้วกันนะครับ คุณยืนยง
ครับ
หุ้นในกลุ่มต่อไปนี้เนี่ยให้เลือกระมัดระวังหน่อยก็ไม่ควรเพิ่มน้ำหนัก ส่วนจะขายหรือว่าจะลดน้ำหนักก็ให้ดูอีกทีก็แล้วกัน ก็คือกลุ่มรับเหมา
โอเค
กลุ่มวัสดุก่อสร้าง
ครับ
กลุ่มโรงพยาบาลบางตัว
ครับ ครับ
และกลุ่มขนส่งบางตัว
ใช่ครับผม
ไม่ได้บอกว่าให้ลดน้ำหนักไปเลย แต่ว่าให้ระมัดระวังถ้าจะเข้าไปถือเพิ่ม
โอเคได้ครับผมคุณยุทธนา
นะคืออยู่ในสถานะเทรดดิ้งนะครับ
ครับผมครับ
ประกอบด้วยรับเหมาวัสดุก่อสร้างโรงพยาบาลบางตัวและขนส่งนะครับ เอาสรุปแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
เอาละครับ ท้ายสุดมาดูว่าภาวะการลงทุนในเดือนมีนาคมเนี่ย เราควรจะ จัดพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอย่างไรนะครับ ผมได้เรียงทีละตัวนะครับ
ครับ ครับ
อย่างหุ้นเนี่ยควรทรงๆลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักครับ
ก็คงจะต้องมีการลดบ้างนะ หลังจากที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ
อ่า
อาจจะทยอยลดสัดส่วน
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะของการ
อ่า
trading ซะมากกว่าครับ
อ่าหุ้นเนี่ยถือว่าเป็น trading ถ้าขึ้นมาเยอะแล้วก็ขายทำกำไรไปซะบ้างได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
แล้วทองคำล่ะครับ
ทองคำเนี่ยด้วยความที่เรามองว่าปีนี้คงเป็นภาวะการลงทุนในตลาดการเงินน่าจะผันผวนนะฮะ ผมว่า
ครับ
ทองคำน่าจะเป็น asset class หนึ่งที่ถ้าราคามีการปรับตัวลงมาเนี่ยนักลงทุนอาจจะเริ่มทยอยสะสมได้นะครับผม
ครับเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ไม่ใช่ว่าน้ำหนักจะเยอะนะ อาจจะประมาณ
ครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนแต่โดยรวมแล้วไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนนะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับทองคำนะครับ
ครับ
แล้วตราสารหนี้ล่ะครับ
ตราสารหนี้เนี่ยผมก็คิดว่า upside จากนี้เนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่อาจจะกลัวความเสี่ยงจากการขาดทุนนะ
อืม
อาจจะเพิ่มสัดส่วนได้สำหรับนักลงทุนที่กลัวความเสี่ยงมาก
ครับ
แต่ในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่า upside อาจจะค่อนข้างที่จะจำกัดหน่อย
ครับ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นตราสารหนี้เนี่ยข้อสรุปคือไม่เพิ่มน้ำหนักนะครับ
ครับ
แต่จำเป็นต้องมีติดในพอร์ตไว้
ครับ
และถ้าใครไม่ชอบความผันผวนเนี่ยจะเพิ่มก็ได้
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าผลตอบแทนมันลดลงนะ
ครับผมครับ
สำหรับตราสารหนี้นะครับ
ครับผม
อ้าวแล้วประเภทสุดท้ายครับประเภทกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานต่างๆครับ
ผมคิดว่าสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ cash flow อย่างสม่ำเสมอนะฮะ ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังให้ผลตอบแทนกันอยู่ในระดับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพได้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆกองเนี่ยก็มีการจ่ายเงินปันผลทุกไตรมาสด้วยซ้ำไป
ครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับกองประเภทอสังหาริมทรัพย์คือ
นะครับ ก็เลือกซื้อได้ครับผม
อ่าเลือกซื้อได้นะครับ
ครับ
นะครับควรเพิ่มน้ำหนักไหมครับ
ก็ควรนะครับ
เพิ่มได้เพิ่มนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยที่แนะนำให้เพิ่มนะครับก็มีกองทุนรวมประเภทอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้วก็ทองคำแต่เพิ่มยังไงทองคำไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนนะครับ
ใช่ครับผม
ส่วนหุ้นเนี่ยก็ให้หาจังหวะขายทำกำไรไปก่อนได้บ้างเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ย่อมาไหร่แล้วค่อยซื้ออีกก็แล้วกันนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ส่วนตราสารหนี้ก็ยังคงน้ำหนักไว้เท่าเดิม
ครับผม
ยกเว้นคนรับความเสี่ยงไม่ค่อยได้ไม่ชอบความหวือหวาผันผวนก็อาจจะซื้อเพิ่มได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ต้องยอมรับว่าผลตอบแทนมันลดลง
ครับ
จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนรายย่อยเชิญครับ
ก็ระมัดระวังความเสี่ยงด้วยนะครับ หลังจากที่ตลาดค่อนข้างที่จะหวือหวา เราจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นลงวันละสิบจุดนี่กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ทั้งขึ้นทั้งลง
ครับ
และสุดท้ายก็อาจจะปิดตรงที่เดิมนะครับผม
ครับฉะนั้นเดือนมีนาคมเนี่ยยังจะคงเต็มไปด้วยความผันผวนใช่ไหมครับ
ก็ โอ้คงเยอะครับ เดือนนี้
นะมีโอกาสที่จะขึ้นตอนครึ่งเดือนแรกและปรับลดลงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ
ครับ ครับครับผมใช่ครับ
กรอบแนวต้านด้านบน หนึ่งพั พันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ
ครับผม
กรอบแนวรับด้านล่างประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ
ครับผม
ชนแนวต้านทำยังไงครับ
ตลอดระยะเวลาของการไต่ขึ้นของตลาดเนี่ยอาจจะมีการทยอยลดสัดส่วนลงได้ครับผม
ชนแนวต้านขายนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าลงมาแตะแนวรับล่ะครับ
ซื้อได้ครับผม
ทยอยซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับ
ชนแนวต้านก็ขายลงมาใกล้ๆแนวรับก็ทยอยเก็บนะครับ
ครับผม
นี่เป็นกลยุทธ์การลงทุนจากคุณยืนยงบลจ.กรุงไทยสำหรับกลยุทธ์ประจำเดือนมีนาคมนี้ในตลาดหุ้นบ้านเราขอบคุณอย่างสูงครับคุณยืนยงครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณยืนยงเทพจำนงค์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายลงทุนตราสารทุนบลจ.กรุงไทยนะครับให้เกียรติมาคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยนะครับทั้งเทรนด์แนวโน้มตลาดหุ้นในเดือนมีนาคมและก็เรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนเพื่อรับมือกับความผันผวนที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง